สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ Sajee Live in Switzerland นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมุตเตนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เราจะขับรถพาทุกท่านไปสู่เมืองเลาเฟนเบิร์กนะคะ ซึ่งเป็นชายแดนติดกับประเทศเยอรมนีค่ะ ขับรถประมาณไม่เกิน 30 นาทีค่ะ ให้ชมความงามไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมืองมุตเตนสวิตเซอร์แลนด์นี้จะมีส่วนใหญ่จะเป็นตึกเก่าๆ ตึกรามบ้านช่องเขาอายุหลายร้อยปีเลยค่ะ ก็สวยงามดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่งรถเพลินๆกันไปค่ะ ขับผ่านร้านอาหาร ซึ่งดัดแปลงมาจากบ้านชาวนาสวิสนะคะ หลังใหญ่มากเลยค่ะ ชาวนาสวิสฐานะดีค่ะ อยากให้ชาวนาไทยฐานะดีเหมือนนี้บ้างจังเลยค่ะ ใบไม้ร่วงกันหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาว winter ค่ะ ตอนนี้เราขับรถมาถึงอีกเมืองหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็สวยงามไปคนละแบบค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เล็กๆ มีประชากรประมาณ 8 ล้านคนค่ะ ซึ่งเล็กมากเลยนะคะ ยังไม่เท่ากับกรุงเทพบ้านเราเลยค่ะ แต่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ สวยงามน่าอยู่ดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเมืองชายแดนเลาเฟนเบิร์กแล้วนะคะ เมืองเลาเฟนเบิร์กนี้จะเป็นชื่อเดียวกับของฝั่งเยอรมนีนะคะ โดยมีแม่น้ำไรน์กั้นกลางค่ะ เมื่อ 700 กว่าปีก่อน นโปเลียนซึ่งเป็นนักรบชื่อก้องโลกนะคะ เป็นคนแบ่งดินแดนให้ระหว่างดินแดนของฝั่งอันนี้เยอรมนีค่ะ แล้วก็ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีแม่น้ำไรน์กั้นกลางให้ค่ะ ที่เราเห็นกันอยู่นี่เป็นเลาเฟนเบิร์กฝั่งเยอรมนีนะคะ แล้วก็สะพานนี้ก็คือสะพานมิตรภาพระหว่างชายแดนสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมนีค่ะ ชาวสวิสกับชาวเยอรมนีใช้สะพานนี้ข้ามไปมาหาสู่กันเหมือนกับบ้านพี่เมืองน้องอะค่ะ ที่เห็นอยู่ทางซ้ายมือนี่คือเลาเฟนเบิร์กฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันแบบนี้ค่ะเลาเฟนเบิร์กฝั่งสวิตเซอร์แลนด์กับเลาเฟนเบิร์กฝั่งเยอรมนี มีประชาชนข้ามไปมาหาสู่กันเหมือนกับบ้านพี่เมืองน้องค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ บรรยากาศเมืองเลาเฟนเบิร์กฝั่งสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หน่อยพาไปเที่ยวที่ไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้ามีเวลาหน่อยจะจัดให้ตามคำขอค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นะคะ ตอนนี้เปิดประเทศแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเราค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ